ดีต้อนรับสู่วิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรี วิทยาลัยของเรามีทั้งหมด สิบสอง อาคารดังนี้ อาคารที่หนึ่งคืออาคารอำนวยการมีลานกาแฟ ซุ้มเรือนแก้วไว้นั่งพักผ่อน อาคารที่สองคืออาคารแผนกวิชาอาหารและโภชนาการ ห้องทำอาหารขนาดใหญ่ ผู้เรียนจะได้รับความรู้และความสนุกสนาน ความเพลิดเพลิน ในสาขาวิชาอาหารและโภชนาการนี้ ศูนย์ปฏิบัติการวิชาชีพทางการขาย อาคารสามคืออาคารสหกรณ์ อาคารที่สี่คืออาคารศูนย์อาหาร มีร้านอาหารหลากหลายและราคายุติธรรม อาคารที่ห้าคืออาคารห้องประชุมอินทนิน แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ อาคารที่หกคืออาคารคอมพิวเตอร์กราฟิกและออกแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรีคือ องค์พระวิษณุ อาคารที่เจ็ดคือแผนกวิจิตรศิลป์และแผนกออกแบบ ผู้ที่ได้เรียนแผนกวิชาวิจิตรศิลป์นี้จะได้รับความรู้และความสนุกสนานความเพลิดเพลินจากการปั้น อาคารที่เก้าคืออาคารคอมพิวเตอร์สารสนเทศ สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา อาคารสิบคืออาคารพาณิชย์ อาคารที่สิบเอ็ดคือปกครอง
오빤 강남스타일.